สวัสดีครับ
สวัสดีครับ และวันนี้นะฮะเราอยู่ที่นี่เลยฮะอุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพสงครามเก้าทัพเนี่ยก่อเกิดวีรชนวีรบุรุษวีรสตรี
เก้าทัพ
อ่าถูกต้องมีสตรีด้วย
คุณรู้จักนี่ไหม วังหน้า
อ่า
รู้จักค่ะวังหลังอยู่ตรง
วังหลัง
ใช่
ศิริราช
อ่าไม่ใช่ครับคนละที่กัน ในเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าเราพูดไปเนี่ยเดี๋ยวจะ
พลาด
ทำให้ทุกคนสับสนเรามาฟังเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้
อืม
อ่าโดยคนรู้จริง
อ่าโดยประวัติศาสตร์ของเรา
อย่างนี้ดีกว่าเพราะเรามาถึงสถานที่เลยคุณรู้ไหมว่าสถานที่ที่เรายืนเนี่ยบริเวณด้านนู้นเนี่ยเป็นทุ่งลาดหญ้า
อ๋อที่เขาประแนวปะทะกันเลย
จุดปะทะ
จุดปะทะเลยเอางี้ละกัน
แล้วแสดงว่าที่นี่ก็ต้องเป็นที่ตั้งกองกำลังถูกไหมถ้าข้างล่างเป็น
อาจจะอยู่บริเวณนี้อันนี้อาจจะเป็นชัยภูมิที่เอามาตั้งให้สูงขึ้นมาหน่อย
ทุ่งปะทะอ่า
ให้สูงขึ้นมา
อ่าให้เพื่อให้มองได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ แต่จุดลบน่าจะเป็นแถวโน้นเดี๋ยวมาฟังกันนะว่าเรื่องราววันนี้เนี่ยประวัติศาสตร์ถูกเขียนไว้ว่าอย่างไรไปฟังกันครับไป เข้ามาแล้วรู้สึก
ขนลุกขนพองไปหมด
ขนลุกจริงนะเพราะว่าเหมือนมาก
ใช
เจอ่ม้าตั้งตะงาดอยู่
อืม
นะฮะซึ่งตรงนี้
เนี่ยเราชอบอันนี้มากเลยนะฟิลนี้
อันนี้อันนี้เหมือนคนมากนะอันนี้เหมือนจริง เฮ้ยเหมือนมีเนื้อหนังนะจานเต้
เสื้อผ้าจริง อ่า
แอะ
อุ้ยเขาขยับด้วยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
อุ้ย อุ้ยกระพริบตาผมเองกระพริบตาแหม
เริ่มเริ่มทำงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เราอยู่กับ
จ่าสิบเอกชัยโรจน์มุ่งพินครับหรือเรียกว่าจ่าเล็กครับ
จ่าเล็กนะฮะสวัสดีอีกรอบ
เล็ก สวัสดีค่
ครับสวัสดี
หนึ่งครับจ่า
ะ
ครับ
เล็กครับวันนี้เรามาที่อุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพ
จ้ะ
อยากจะรู้เรื่องประวัติศาสตร์ผมใช้คำนี้ได้ไหมเขาตีกันเพื่ออะไร
เอออยากทำไมถึงอยากได้เรา
เออ
เอ่อมูลเหตุของสงครามเก้าทัพ สืบเนื่องมาจากว่าพระเจ้าประดุงกษัตริย์ของพม่าในเวลานั้นต้องการที่จะประกาศสัญญาณภาพของตัวเอง ให้กับแผ่นดินสยาม
อ๋อก็คือแค่อยากได้
ใช่ครับ
ใช้คำนี้เลยประกาศแสงยานุภาพฉันจะต้องคุมพื้นที่นี้ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเขาคิดว่าเขาเก่งกว่าพระเจ้าบุเรงนอง
อ๋อ
เขาสามารถตียะไข่ได้ เมืองยะไข่ที่เป็นเมืองที่แข็งแรงแห่งพม่าได้
อืม อืม
เขาก็คิดว่าเขาจะต้องปกครองไทยได้
อืม
และควบคุมไทยได้เพราะยะไข่นี้พระเจ้าบุเรงนองไม่สามารถตีแตกประดุงตีแตก
อืม
เขาก็คิดว่าเขาเก่งกว่าบุเรงนองผู้ชนะสิบทิศ
ตรงนี้ตรงนี้ผมเห็นผมเป็นแผนที่มาจากจากจาเล็กลองชี้ให้ผมดูหน่อย
ได้ครับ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  กองทัพของพม่า
อ่ะจาเล็กเชิญเลยครับ
เก้ากองทัพนะครับเก้ากองทัพนะครับ
ครับ
จะเห็นจุดสีแดงๆนั่นคือกองทัพของพม่าทั้งเก้ากองทัพนะครับแบ่งออกเป็นทั้งทางด้านเหนือและทางภาคใต้ของไทยมีเพียงแค่สี่กองทัพนะครับ
ครับ อืม อืม
ในเวลานั้นกองทัพพม่าใช้ไพร่พล หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน โดยแบ่งออกเป็นเก้ากองทัพเพื่อที่จะยึดหัวเมืองทางเหนือและทางใต้อีกทั้งจะรวบรวมเข้ามาตีกรุงรัตนโกสินทร์โดยเร็วที่สุดของเรามีเพียงเจ็ จ็ดหมื่น แบ่งออกเป็นสี่กองทัพกองทัพที่หนึ่งและกองทัพที่สองของพม่านะครับ
ครับ
จะลงตีทางหัวเมืองภาคใต้ยึดครองหัวเมืองภาคใต้ให้หมดสิ้น เพื่อป้องกันไม่ให้ไพร่พลขึ้นมาช่วยที่พระนครกรุงรัตนโกสินทร์
อืม อ่าฮะ
กองทัพที่สามและกองทัพที่เก้าของพม่ายึดครองหัวเมืองภาคภาคเหนือให้สิ้น
ครับ
เพื่อไม่ให้ลงมาช่วยที่กรุงรัตนโกสินทร์เช่นเดียวกันส่วนกองทัพหลักของพระเจ้าประดุง
อืม
ที่มีกองทัพที่สี่ ห้า หก เจ็ดและแปดซึ่งเป็นกองทัพหลวงของพระเจ้าประดุง
อือหือ
เข้าที่เมืองกาญจนบุรี
ครับ
ด่านพระเจดีย์สามองค์ทั้งสิ้นของเรา เจ็ดหมื่น แบ่งออกเป็นสี่กองทัพนะครับแบ่งเป็นสี่กองทัพกองทัพที่หนึ่งไปสกัดกั้นที่นครสวรรค์เป็นกองทัพที่สองกับสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถทุ่งลาดหญ้าแห่งนี้ สามหมื่น นะครับ
อันนี้ที่เขาเรียกว่าวังหน้า
ใช่ครับวังหน้าครับ
อ่า วังหน้า
ส่วนกองทัพที่หนึ่งนั้นเป็นวังหลัง
ครับ
นะครับกองทัพที่สามอยู่ที่ เขางูเมืองราชบุรี ห้าพัน และอยู่กับพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชที่พระนครกรุงรัตนโกสินทร์ สองหมื่น รวมกันเป็น เจ็ดหมื่น กองทัพที่เข้ามาได้กองทัพแรกก็คือกองทัพที่สี่ของพม่ามาประจันหน้ากับเราที่ท้องทุ่งลาดหญ้าตรงนี้ต่อมาอีกหนึ่งสัปดาห์กองทัพที่ห้าของพม่าเดินทางเข้าสะดวกไม่มีใคร
อืม ขวางแล้ว
ขวางแล้วมาสมทบกับกองทัพที่สี่ที่ทุ่งลาดหญ้าตอนเหนือนี้ต่อมากองทัพที่หกและกองทัพที่เจ็ดเข้าสู่พระเจดีย์สามองค์แล้วสองกองทัพนี้เป็นราชบุตรทั้งสองพระองค์ของพระเจ้าประดุง
ครับ อืม อื
ไพร่พลทั้งสองกองทัพ
ม
สองหมื่นสามพัน กองทัพของพระเจ้าประดุงอยู่ที่พระเจดีย์สามองค์อีก ห้าหมื่น หากสามกองทัพ เจ็ดหมื่นสามพัน ลงมาสมทบที่ทุ่งลาดหญ้าแห่งนี้กับกองทัพที่สี่ที่ห้า
ครับ อือฮึ
ของเรามีไพร่พลเพียง สามหมื่น แปดหมื่นเก้าพัน การสู้รบเราเสียเปรียบอย่างแน่นอน
อืม
ดังนั้นยุทธวิธีต่างๆเหล่านี้นะครับที่กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถพระองค์เคยร่วมรบกับพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ
กอบกู้เอกราชมาด้วยกันนะครับพระองค์ใช้กลยุทธ์ต่างๆแบบเดียวกับพระเจ้าตากสินมหาราชในการสู้รบในการสู้ศึกครั้งนี้โดยการรบแบบกองโจรเป็นหลักโดยมีพระองค์เจ้าขุนเนน
ครับ องค์เจ้าขุนเนน
พระองค์เจ้าขุนเนนเป็นพระเจ้าหลานเธอของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชผู้เชี่ยวชาญการรบแบบกองโจร
ครับ
ทำการรบซุ่มโจมตีทั้งสองกองทัพราชบุตรที่ไม่มีประสบการณ์
อืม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 
ทั้งสองราชบุตรนี้นะครับอายุเพียงแค่ยี่สิบปีกับสิบเก้าปี
ครับ
เป็น
นำทัพยังไม่เก่งเท่าไหร่
ใช่ครับไม่เคยมีประสบการณ์รบสมรภูมิรบใดเลยนี่คือจุดอ่อนจุดหนึ่งของพระเจ้าประดุงในศึกสงครามเก้าทัพที่ทำให้เจ้าพระเจ้าประดุงแพ้ในสงครามครั้งนี้ครับ
อ่า คราวนี้ในแต่ละจุดทางเหนือมีการต่อต่อมีการสู้รบกันไหมครับ
ครับ การสู้รบก็จะมีพระยากาวิละซึ่งเป็นเจ้าเมืองล้านนาสมทบรวมกับกรมหลวงอนุรักษ์เทเวศวังหลังในเวลานั้นช่วยกันต้านไว้
อ่า ทางใต้นี่คือวีรสตรี
ทางใต้ก็มีสองวีรสตรีที่เมืองถลาง
ครับ
หรือภูเก็ตปัจจุบันคุณหญิงจันและนางมุกคุณหญิงจันต่อมาหลังจากจบสงครามเก้าทัพกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถทูลเกล้านะครับขอพระราชทานยศเป็นท้าวเทพกษัตรีและท้าวศรีสุนทร
ศรีสุนทร
ถามว่าทำไมเมืองถลางหรือเมืองภูเก็ตปัจจุบันทำไมเจ้าเมืองถึงไม่รบก่อนจะเกิดศึกสงครามเก้าทัพนั้นเจ้าเมืองถลางสิ้นชีวิตเสียก่อน
อ่ามาถึงตรงนี้วังหน้านะก็คือสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ
ครับผม
ก็คือท่านนี้
ใช่ครับ
อันนี้นี่คืออยู่ สู้กับพระเจ้าตากมาตั้งแต่สมัยนั้น
ใช่ครับ
เลยมีฝีมือเก่งมากถอยกลับมาด้านนี้
ครับ
อันนี้คือสมเด็จกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขก็คือวังหลัง
วังหลัง ใช่ครับวังหลัง
วังหลังนี่ก็จะอยู่ทางฝั่งทางเหนือ ท่านวังหลังเนี่ยตอนนั้นน่ะยุทธวิธียังไง
ยุทธวิธีก็คือตั้งไม่ให้ข้าศึกทางด้านเหนือลงมาทางพระนครได้ครับ
วังหน้า วังหน้า
พระองค์มีบทบาทในสงครามเก้าทัพเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าไม่มีพระองค์ท่าน
อืม ครับ
แผ่นดินสยามคงจะไม่มี
อืม
พม่าเกรงกลัวพระองค์มากให้สมัญญานามพระองค์ท่านว่าพระยาเสือแม่ทัพผู้ไม่รู้จักคำว่าแพ้อาแซวุนกี้คงจะจำกันได้นะครับอาแซวุนกี้
ครับ อือฮึ
ตีเมืองพิษณุโลกสี่เดือนไม่แตก
อือฮึ
กลยุทธ์ของพระองค์ที่เมืองกาญจนบุรีเนื่องจากไพร่พลเราน้อยกว่า
ครับ
เรามีเพียงแค่ สามหมื่น สู้กับ แปดหมื่นเก้าพัน ก็ใช้การรบแบบกองโจร
ครับ
โดยการที่ส่งกองโจรก็คือพระองค์เจ้าขุนเนรพระเจ้าหลานเธอพระองค์ท่าน หนึ่งส่วนไปตีกองทัพที่หกที่เจ็ดของพม่าที่ท่าดินแดงและสามประสบอีกหนึ่งส่วนใช้กองโจรพันเศษตีกองเสบียงตามลำน้ำแควน้อยเพื่อไม่ให้ส่งเสบียงมาที่ทุ่งลาดหญ้าต่อเกือบสามเดือนไม่เคยได้รับเสบียงจากกองเสบียงแม้แต่นิดเดียว
โอ้ตัดกำลัง
ตัดเสบียงเลย
ส่วนใหญ่กินอะไรครับ
ตัดกำลัง
ก็จำเป็นต้องฆ่าช้างม้าวัวควายที่เป็นสัตว์ต่างใช้กลยุทธ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนใหญ่ซึ่งสมัยนั้นกระสุนปืนใหญ่ลูกเหล็กเราก็มีน้อย
โอ้
ครับ
กองเสบียงก็อยู่ที่เขาชนไก่ก็ส่งขึ้นมาไม่ทันพระองค์ก็ใช้ใช้กุศโลบายง่ายๆให้ทหารแต่งตัดไม้แกงให้เป็นท่อนยาวๆ แล้วปอกเปลือก เอามาตากแดดให้แห้งแล้วตำผสมกับดินปืนดินประสิวแล้วใช้ผ้าชุบน้ำมันยางน้ำมันสนพันที่หัวไม้แล้วจุดไฟยิงเข้าหาค่าย
อืม
ไม่ต้องเปลืองลูกเหล็ก
ครับ
ทำให้ค่ายคูประตูหอรบของพม่าพังแล้วพม่าไม่มีกระสุนจะต่อสู้กับเราเนื่องจากกองเสบียงมาส่งไม่ได้
พัง ครับ
แล้วก็อ่อนล้าเนื่องจากไม่มีอะไรจะกินเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่พระเจ้าประดุงแพ้ในสงครามเก้าทัพเสบียงอาหารไม่เพียงพอ
อื
ปัจจัยที่สองก็คือราชบุตรที่ไม่มีประสบการณ์ซึ่งกองทัพที่จะทำให้การศึกครั้งนี้เปลี่ยนแปลงไปได้ก็คือกองทัพที่หกที่เจ็ดอย่างที่ผมบอก
ม อือฮึ
ที่หกที่เจ็ดราชบุตรทั้งสองพระองค์ถ้าลงมาถึงตรงนี้ได้
ครับ
ทุ่งลาดหญ้าแตกแน่นอน
เดี๋ยวเราพาไปดูพระองค์เจ้าขุนเนน คือคนที่ทำให้ หก เจ็ด มาไม่ถึงข้างล่างอ่าด้านนี้เลยนี่พระองค์เจ้าขุนเนนนี่ครับ
ครับผมครับครับ เชิญครับ ที่ไปตีกองทัพที่หกที่เจ็ด สองหมื่นสามเนี่ยใช้คนแค่หกร้อยคน
ครับ
โอ้โห
โอ้
คืออย่างนี้นะครับกลยุทธ์ของพระองค์เจ้าคนนี้ก็คือทหารหนึ่งคนเนี่ยจะมีเสื้อสี่ตัว
อืม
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 เช้าใส่สีแดงตีข้างหน้า กองทัพพม่าก็มาปะทะข้างหน้าพอมาปะทะเราก็หลบ
ครับ
ยามสายเปลี่ยนใหม่ ใส่เสื้อสีเหลืองทีทางด้านซ้ายกองทัพพม่าก็เตะคนไม่มีประสบการณ์ครับเอ๊ะตีทางนู้นตีทางนี้ก็ดึงให้กำลังพลตาม
อืม
ยามบ่ายเปลี่ยนใหม่ ใส่สีดำตีหลังค่าย
อืม
ตีล่อไป
ตีล่อตีล่อ
ครับผม
ไม่ปะทะรุนแรง หัวค่ำเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเสื้อสีชมพูไปตีทางขวา
ครับ
พวกนี้ก็เปไปทางขวาค่ำมืดดึกดื่นก็หลบไปอยู่แนวตะเข็บชายแดนก็คือสันเขาตะนาวศรี
อ
ไม่ให้สืองกองทัพนี้ตรวจการเห็นพอเช้าตรู่หกร้อยคนก็ส่งเสียงเอะอะเปลี่ยนรูปขบวนการเดินมา
ม
อืม
ก็ทำให้สองแม่ทัพที่ไม่มีประสบการณ์
ครับ
ก็ไม่เข้าใจว่าทหารไทยขึ้นมาสมทบเปลี่ยนรูปขบวนขึ้นมาทุกวันทำอยู่อย่างนี้ตลอดเกือบหนึ่งเดือนทุกวันทุกวันเลย
อืม อืมเพราะสมัยนั้นจะโทรถามคุณพ่อก็ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ทวิตเตอร์ไม่ได้
เพราะไม่มีโทรศัพท์ ว่าเอ้ยพ่ออย่างนี้ทำยังไงดี ตรงนี้ท่านเป็นใครทำไมถึงมีรูปปั้น
เออผมจะขอกล่าว
ครับ
เป็นดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับ ครับ
พระองค์ทรงมีดำริว่าให้กรมศิลปากร ปั้นรูปของท่านที่เป็นทหาร และชาวบ้าน
ครับ
ให้มายืนอยู่ในอาคารแห่งนี้เพื่อให้รู้ว่าแผ่นดินผืนนี้ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารหรือชาวบ้านมีส่วนร่วมที่จะรักษาแผ่นดินผืนนี้
อืม อื
ท่านที่สะพายสองดาบที่เห็นอยู่นี้ท่านชื่อว่ามั่น
ม ครับ
นะครับถ้าสมัยก่อนเขาเรียกว่าหัวหมูทะลวงฟันหัวหมูมั่นนะครับ
หัวหมู่มั่น
ใช่ครับย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่บางระจันล่มพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดท่านอายุเพียงแค่
อ
สิบสือง
ม
ปีสิบสอง
บ้านนี้
ปีกับเด็กชายที่เห็นในวันที่บางระจันล่ม
ครับ
ก็คือภาพที่พม่า มันจับปู่ย่าตาทวดของท่านที่ไม่มีเรี่ยวแรงใช้งานคนบางระจัน
อืม ครับ
ไปเกณฑ์ไว้ท้ายค่ายแล้วก็เอาน้ำมันยางน้ำมันสนสาดใส่ แล้วก็เผาเป็นกองฟืนมนุษย์ทั้งเป็นภาพต่อมาก็คือพี่สาวของท่านเนี่ยอายุยังไม่เต็มสิบห้าปี
ครับ
ก็ถูกพม่าจับไปย่ำยีจนหนำใจ
ครับ
แล้วมันก็บั่นหัวพี่สาวของท่านทิ้งทั้งๆที่พี่สาวของท่านนั้นก้มลงกราบตีนขอชีวิต
อืม
เด็กชายมั่นโดนจับมัดมืออยู่เนี่ย ก้มหน้ามองผืนปฐพีแล้วน้ำตาจะสู่ผืนปฐพีอย่างเดียวเลยทำอะไรพวกมันไม่ได้ท่านเสียใจเป็นอย่างยิ่งเป็นลมล้มพับลงไป
ครับ
มารู้สึกตัวดีครั้งก็เพื่อนพาท่านไปบวชเป็นสามเณรอยู่วัดเกศชโยแล้วจนกระทั่งบวชได้พรรษาเสร็จพระเจ้าตากสินเป่าประกาศประกอบกู้เอกราชท่านก็ลาสิกขาไปเป็นทหารไพร่ของพระเจ้าตากสิน
ครับ
ร่วมกอบกู้เอกราชจนได้รับพระราชทานยศเป็นหัวหมู่ทะลวงฟันพอเกิดศึกสงครามเก้าทัพท่านก็มารบที่นี่
อือฮึ
ทั้งๆที่เมียท่านไม่ให้มา
ครับ
ตอนที่ท่านจะมาท่านไปหยิบดาบแล้วดาบมันหล่นลงมาหัก
ครับ
มันคือเหตุลางร้ายเมียบอกว่าไม่ให้ไป ท่านไม่ฟังเสียงเมียท่านบอกว่ากูไม่ไปไม่ได้ผู้คนแถวนี้กูไม่อายแต่กูอายหมาที่มันเห่าหอนอยู่ใต้ถุนบ้านกูมันจะคิดเยี่ยงไรที่กูจะไม่เอาความแค้นคืนท่านจึงมารบในสงครามครั้งนี้และก็เสียชีวิตที่ทุ่งลาดหญ้าใน
อืม อืม ครับ ที่นี่
หัวค่ำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ส่วนท่านนี้ท่านมีชื่อว่าคง เป็นนายบ้าน
ครับ
นายบ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านท่านเคยเป็นทหารหลวงพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นพี่ร่วมสาบานของหัวหมู่มั่น
ครับ
เมื่อวันที่บางระจันล่มท่านก็อยู่ด้วย แล้วก็หนีออกมาด้วยกัน
ครับ
หลังจากที่รับใช้แผ่นดินพระเจ้าตากสินจนสิ้นท่านก็ลาออกจากทหาร มาได้เมียอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นชาวบ้านเมื่อรู้ข่าวว่าน้องร่วมสาบานมาร่วมศึกก็รวบรวมชาวบ้านอีกห้าสิบคนมาสู้ศึกที่ท้องทุ่งลาดหญ้าแห่งนี้
อืมฮึอืมฮึ
รวมทั้งท่านด้วยแต่ก็สิ้นรวมทั้งท่านด้วยทั้งห้าสิบคนชาวบ้านทั้งห้าสิบคนสิ้นชีวิตที่ท้องทุ่งลาดหญ้า
ครับ เห็นถึงความสามัคคีนะ
ครับอย่างอื่นไม่คิดคิดอย่างเดียวว่าแผ่นดินผืนนี้ต้องมีให้ลูกหลานอยู่จนถึงวันข้างหน้าต่อไป
คุณออฟผมอยากรู้
ค่ะ
อันนี้คุณรู้สึกถึงอะไรบ้าง
ก็รู้สึกเลย <laughs> รู้สึกเลยบู๊อย่างเดียวอ่ะ
อืม
กูถ้ามี กับพม่าเมื่อไหร่ กูชนอย่างเดียวเลยไม่ยอมไม่กลัวอะไรเลยอย่างเงี้ย
อืม ใคร ทั้งสอง
คนนั้นอะ คนนู้น
อ่าฮะ
คือแบบพร้อมชนขอให้ถ้าเป็นพม่าคือพร้อมชนทันที
ผมเห็นมีการเอาของมาไหว้กัน
ใช่ครับ
อันนี้คือชาวบ้านที่มา
ชาวบ้านครับชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้าน
แปลว่าชาวบ้านต้องเคยเจอเคยได้รับ
ได้โชคได้รางวัล
โชค
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับการที่ผมเนี่ยทำไมถึงไม่เก็บไม่อะไร
อะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ ครับ
ยังเก็บไม่ได้
ครับ
เพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ย ผมอยู่ที่นี่มาผมโดนมาแล้วผมถึงรู้
อ๋อเจออะไรครับเจออะไรเจออะไรครับพี่เล็ก
ผมเจอแล้วผมผมถึงรู้ <laughs> สมัยก่อนที่ผมมานอนอยู่ที่เนี่ยก่อนวันพระทุกวันทุกวันโกน
ครับ
ท่านจะต้องเดินเอามีดกรีดกระจกเนี่ย
จริงมาก
รอบโดมเนี่ยทุกวันเลย ผมหนึ่งเดือนที่ผมนอนไม่ได้
ครับ
ผมนอนคุมโปงผมนอนอยู่ผมต้องนอนคุมโปงผมคิดของผมเองว่า ผมจะต้องมีของถวายพอวันพระผมไปซื้อของมาถวายตั้งแต่ผมถวายของก็ไม่เคยท่านไม่เคยมา
ครับ อื
ไม่เคยมาหาอีกเลย
ม โหนี่ฮะเรื่องราวประวัติศาสตร์เนาะที่บอกได้เลยว่า สิ่งสิ่งนี้เนี่ย สำเร็จได้ด้วยความสามัคคี ความสามัคคีที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น ระดับพระมหากษัตริย์ไปจนถึงชาวบ้าน ทุกคนร่วมกันรบเพื่อให้ชาติไทยได้คงอยู่ยังมีแผ่นดินที่เรายังยืนอยู่ณเวลานี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีความสำคัญหมดนะ ผมบอกได้เลยว่า วันนี้ไม่รู้อ่ะคุณคิดอะไรกันอยู่แต่ลองกลับไปดูย้อนหลังประวัติศาสตร์ของเราผมว่าจะทำให้คุณเนี่ยรักประเทศเรามากขึ้น
ผมอยากจะฝากอย่างเดียวว่าให้ลูกหลาน
ครับ
ของเราทุกวันนี้ ได้รักและหวงแหนแผ่นดินผืนนี้ที่บรรพชนท่านสร้างเอาไว้ให้พวกเรา
ครับ
สืบทอดต่อไปในวันข้างหน้าต่อไปเถิด
อืม อื
ผมหวังเพียงแค่นั้นเป็นดำริของสมเด็จพระกนิษฐา
ม ครับ
พระองค์ทรงต้องการปลุกจิตสำนึกของคนไทย
อืม
ให้กลับมาเรียนรู้ว่าประวัติศาสตร์ของเราน่ะชนชาติของเรา ไม่ได้ได้มาง่ายๆไม่ได้ซื้อมาแผ่นดินแผ่นนี้
ครับ
แลกมาด้วยเลือดแลกมาด้วยชีวิต
อืม ครับ
นี่คือจุดหลักของพระองค์ท่าน ที่เราต้องการสื่อสารให้กับเด็กๆต่อไป
อืม ครับผมตื้นตันเนาะตื้นตันถ้าคุณฟังแล้วใช้สติ ในการฟังดีๆนะแล้วก็ คิดดีๆพิจารณาดีๆเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันไปดีๆคุณจะรักประเทศเราอีกเยอะแยะมากมายเลย
พิจารณาเรียนรู้กับมันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณจะทุ่มสุดตัวให้กับประเทศเรา
ใช่ครับ
อ่าอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์นะฮะเกี่ยวกับสงครามเก้าทัพ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยจะเอาสงครามอื่นๆเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังอีกนะอ่ะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ